สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้ จากคลิปคราวที่แล้วที่เราบอกว่าจะพาไปกาญจนบุรีนะจ๊ะใช่ไหมการ
อืมใช่
การบุรีนะจ๊ะ
<laughs> การจะนะการนะจ๊ะ
นะครับ ครับผมก็วันนี้เรามากันทั้งครอบครัวเลยนะครับ คุณแม่เป็นคนขับนะครับ แล้วก็ วิ่ง รถเป็นเส้นตรงตอนนี้ไม่ไม่ไม่ได้ทางโค้งทางเลี้ยววิ่งออกต่างจังหวัดนะครับมาชิมลางมาดูวิธีการขับรถออกต่างจังหวัด ซึ่งก็มีคนคอยคอมเมนต์อยู่สองคนนะครับนี่คนนี้กับคนนี้นะนะครับคนนี้หล่อๆนี่ไม่ใช่ลูกชายนะนะครับคุณสามีนะครับโคตรหล่อเลยบอกเลยนะครับหน้าเด็กมากนะครับทีนี้ <coughs> มาดูกันครับว่าวิ่งต่างจังหวัดเราต้องระวังอะไรกันบ้างนะครับผม ไปดูกันครับ สวัสดีครับผม ระวังครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นนี่เป็นจริงๆ โอเค มาแล้วครับผมนะครับ ขับรถออกต่างจังหวัดมือใหม่ก็จะเกร็งๆเนี่ยครับดูสังเกตที่มือนะครับ พวงมาลัยแทบขาด <laughs> วิ่งตรงๆมาครับผม เราวิ่งไม่เร็ว เราก็วิ่งเลนซ้ายไปนะครับเราจะไม่ขวางทางคนอื่นนะนะครับวิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆนิ่งๆ ทำยังไงรถถึงจะไม่กินเลนฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับด้านหน้ามอเตอร์ไซค์เขาเบี่ยงชิดมาดึงออกขวาเบาๆอ่าแต่ไม่ต้องข้ามเลนไปฝั่งนู้นนะแค่ดึงเบาๆออกมาให้เราชิดเส้นปะแค่นั้นนะครับพอพ้นแล้วก็ดึงเข้ามาให้เราอยู่ในกลางนะครับ เวลาสังเกตนะให้เรามองไปเนี่ยให้เราอยู่เลนกลาง นะครับอย่าจับรถนะอย่าจับรถว่ารถเราตรงกับรถคันข้างหน้าไหมนะครับเดี๋ยวรถเราจะไม่ตรงนะถ้ารถเขาเฉเขาเป็นมือใหม่เราก็จะเฉตามเขานะครับเราต้องจับ ตรงกลางเลนของเรานะครับ ให้เราอยู่ตรงกลางเลนเวลาขับรถปุ๊บ ไม่น่าไว้ใจเราเบี่ยงเลนไหมนะครับเหลือบดูจุดมองข้างว่าข้างรถเรา มีช่องว่างกับด้านฝั่งซ้ายไหมนะครับถ้าเราไปเบียดเส้นฝั่งซ้ายเส้นสีขาวเนี่ยแสดงว่าเรากินซ้ายอ่าก็ต้องระวังนะครับขับรถมาก็ จับอาการนะครับว่าเราเฉไหมดูหน้ารถนะครับดูหน้ารถเฉมันเบี่ยงมันรู้ได้เลยมันจะชิดเส้นมาอย่างเงี้ย ระวังด้วยนะครับ ถ้าจะเมคชัวร์ก็ต้องดูนี่ ด้านข้างกินเส้นไหมนะครับกินเข้าไปเบียดเส้นสีขาวฝั่งซ้ายไหมนะครับ วิ่งตรงๆมานิ่งๆตามทางมาเรื่อยๆมือใหม่เราไม่ได้ขับเร็วเราก็ขับเรื่อยๆครับ ห้าสิบหกสิบไปเรื่อยๆ วิ่งตามไปนะครับอย่างด้านหน้าเห็นไหมคันสีดำเขาวิ่ง เขาวิ่งชิดเส้นฝั่งซ้ายเหมือนเขา
มาหัดขับมันหนู
หัดขับหรือเปล่าหรือจะจอดซื้อต้นไม้ไหมนะครับตอนนี้หรือว่าหลับใน <laughs> นะครับเราเราอย่าไปจับคันข้างหน้านะครับเราจับตรงถนนนะตรงที่มันเป็น พื้นที่ตายนะพื้นที่ไม่ขยับเขยื้อนนะถนนมันไม่ขยับใช่ไหมเราถ้าเราวิ่งตามถนนเนี่ยมันก็จะตรงเลนนะครับทีนี้เราจะมาลองแซงดูสินะครับแต่ว่าก่อนจะแซงนะครับ
ไฟแดง
ด้านหน้านะครับเป็นไฟแดงแซงไม่ได้ก็ตามไปก่อนนะครับจะเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ไฟแดง
วิ่งตามวิ่งตามมาเรื่อยๆครับจับความรู้สึกเราอยู่กลางเลนไหม อืม ไหลตามมานิ่งๆตอนนี้เรายังห่างอยู่ใช่ไหมเราก็อย่าเพิ่งเบรกนะ ไหลมาเรื่อยๆก่อน ไหลมาเรื่อยๆก่อน พอเริ่มเข้าใกล้เนี่ยค่อยๆยกเบรกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดยกมาจนสุดพอสุดแล้วยกเท้ามาเราที่เบรกอย่าเพิ่งเบรกนะไหลมาเรื่อยๆใกล้ๆค่อยเบรกลงมานะครับอืม เขาพอเข้ามาใกล้แล้วค่อยแตะเบรกเบาๆนะมันจะได้เบรกนิ่มๆไหลมาเรื่อยๆนิ่มๆนะครับ เวลาเบรกนะครับเพื่อนๆครับเวลาเบรกนะครับ อย่าเหยียบสุดครับถ้าเหยียบสุดนี่หัวฟาดเลยนะเหยียบลงไปแล้วค่อยๆค้างไว้เดี๋ยวให้มันหยุดของมันเอง อ่าปึ๊บค้างไว้ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับมันหยุดของมันเอง เราก็ดูด้านหน้าเขาเคลื่อนที่หรือยังเคลื่อนที่แล้วก็ปล่อยเบรกมาพร้อมที่จะเติมคันเร่งต่อจับอาการคันข้างหน้า เขาเคลื่อนที่เติมคันเร่งตามจับอาการข้างหน้าเราอยู่ในเลนไหมนะครับ <coughs> เหมือนทำหลายอย่างนะ อืมเหมือนทำหลายอย่างหลายอย่างจังเลยพี่ตั้มนะครับ ไหนจะ ตรงเลน ไหนจะเติมคันเร่ง คุมรถอีกเบี้ยวไหมเนี่ย มันก็ต้องทำนะครับ ฝึกไปชั่วโมงบินเยอะเราก็จะ ขับเก่งเองค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ อืมวิ่งตรงมาเรื่อยๆนิ่งๆครับทีนี้เดี๋ยวเราจะหาจังหวะแซงคันดำด้านหน้านะดูเหมือนว่าเขาจะขับช้านะ อ่ะเติมคันเร่งคลอมาครับเติมคันเร่งคลอมานะครับ
มีดำคัน
เติมคันเร่งคลอมาเติมคันเร่งปลายครับเติมคันเร่งมาเบาๆนิ่งๆอ่าฮะตามมาให้เรามีความเร็วเพราะว่าเราจะแซง
คันขาวจะเป็น
อย่าเพิ่งแซงครับวิ่งตรงมาก่อน
ระวังสิบล้อข้างหลัง
อ่าวิ่งตรงมาก่อนนะครับ
เพราะสิบล้อข้างหลังจะแซงกำลังจะแซง
ใช่ <coughs> ออกได้ไหม
ได้
เบี่ยงมาดึงพวงมาลัยนิดเดียวนะอ่าฮะ ปื้อปองไปไกลๆมีไฟเบรกอะไรไหม
มีค่ะ
อ่ามีแล้วก็เตรียมตัว ยกคันเร่งเบาๆแต่ถ้าไฟเบรกหายแล้วก็ตามต่อได้เลยทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเลนนะครับไปอยู่เลนซ้ายหน้ารถคันดำนี้นะ อ่าวิ่งตรงมาก่อนนะครับเวลาเปลี่ยนเลนนะครับมือใหม่ครับ ดูกระจกมองข้างนะครับเราไปทางซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถแล้วค่อยเบี่ยงมานะ นะครับวิ่งตรงๆมาก่อนปื๊บเปิดไฟเลี้ยวครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถนะครับแล้วเบี่ยงมาช้าๆครับพอเห็นหน้ารถแล้วกลับมามองด้านหน้าเลยนะครับว่าเราอยู่ในเลนไหมนะครับอย่ามองเพลินอย่ามองแช่ นะครับแล้วก็วิ่งตรงมาอ่าฮะ มือใหม่พยายามฝึกนะเป็นกำลังใจให้นะครับต้องฝึกนะครับถ้าไม่ฝึกก็ไม่ได้นะครับเออต้องฝึกต้องทำบ่อยๆชั่วโมงบินเยอะๆจะได้ขับรถแข็งๆอืม เวลาไปกับคุณพ่อไปกับคุณแฟนเนี่ยแฟนเขาบ่นก็ต้องทนเราเนาะ ต้องทนไม่ทนใช่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ทน ต้องทนนะครับเขาบอกเขาก็หวังดีกับเราเขาถึงบอกนะถ้าเขานั่งนิ่งๆเงียบๆไม่บอกไม่พูดเนี่ยแสดงว่าเขาไม่สนใจเราแล้วนะครับเออ นะเขาบ่นนิดบ่นหน่อยก็ทนเอาเดี๋ยวเราก็ขับแข็งๆแล้วเราก็ขับเก่งๆได้เองอืมแรกๆมันก็จะยากหน่อยนึงมันจะยากแค่ช่วงแรกนะจะคุมพวงมาลัยมั่งคุมคันเร่งมั่งเบรกมั่งมองด้านหน้าบ้างรถเฉบ้างนะครับก็ค่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปคนเราไม่ได้เกิดมาเก่งเท่ากันอืมก็ต้องค่อยๆฝึกไปบางคนเขาเก่งปุ๊บแป๊บเดียวพ่อบอกคำสองคำปุ๊บขับได้แล้วอ่าคนเก่งเขาก็เป็นได้บางคนก็ไม่เก่งไงไม่ได้เก่งมาแต่เกิดก็ค่อยๆฝึกไปนะครับเอ่อ เวลาทางโค้งนะครับ พวงมาลัยจับนิ่งๆก็ค่อยดึงเลี้ยงคันเร่งเอานะครับเอ่ออย่าไปจะไปหักฟุบฟับฟุบฟับนะครับไม่ใช่ทางมันไม่ใช่ทางเลี้ยวนะครับทางโค้งเออก็วิ่งตรงมาพยายามให้เราอยู่ตรงกลางเลน มองไปไกลๆตอนทางโค้งก็มองไปปลายโค้งนู่นมีใครเบรกมีอะไรไหม เวลาขับรถต้องมองข้างทางด้วยนะต่างจังหวัดเนี่ย มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจากนาไหมเออรถใหญ่ยูเทิร์นอะไรไหมก็ต้องดูดีๆเราวิ่งนิ่งๆไปเลยครับถ้าเขาไม่จี้มาเขาไม่ได้เราวิ่งนิ่งๆไปเลย อืม รถใหญ่เขาจะยูเทิร์นเขาต้องรอให้รถโล่งๆหนึ่งเขาถึงจะยูเทิร์นได้ อันนี้เวลาขับนะครับ วิ่งตามทางมาเนี่ยมันจะมีทางงอกแงกงอกแงกเราต้องอยู่ในเลนนะ อืมใช่ ต้องวิ่งตามเลนนะครับเลนมันงอกแงกงอกแงกยังไงเราก็ต้องงอกแงกตามเลนนะ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับอาจจะมีรถยูเทิร์นเราวิ่งนิ่งๆครับเราทางตรงเราทางหลักครับวิ่งนิ่งๆไปครับ อันนี้เขาตั้งรถให้ตรงนะครับเขาตั้งรถให้ตรงก่อนนะครับเราวิ่งมาดูซิว่าเขาออกมาไหมถ้าให้เขาออกแล้วก็ชะลอเบาๆแล้วแต่ไม่ต้องเบรกจนหยุดหัวทิ่มนะ
ไม่ต้องเบรกเพราะว่าสิบล้อตามท้ายมาแล้ว
ใช่นะครับสิบล้อตามท้ายมาถ้าเบรกปุ๊บปั๊บตูดหายเลยนะครับ รถขึ้นเนินด้านหน้าเป็นสะพานเติมคันเร่งด้วยนะครับเติมคันเร่งด้วยถ้าไม่เติมความเร็วจะลดลงก็จะช้าลงหรือถ้าเราไม่เติมคันเร่งค้างคันเร่งที่เดิมเนี่ยความเร็วจะช้าลงนะครับเราต้องเติมคันเร่งสู้ความชันพอขึ้นมาด้านบนแล้วค่อยยกเบาๆนะครับเออ ไหลมาปุ๊บพอวิ่งมาเนี่ยพอลงสะพานใช่ไหมจับความรู้สึกว่าเราต้องยกคันเร่งไหมนะครับเอารถอยู่ไหมถ้าเอารถอยู่ก็คลอคันเร่งเบาๆเลี้ยงคันเร่งเบาๆตามไปได้เลยอืม เอารถอยู่ไหม เอาอยู่คลอคันเร่งได้เลยครับ เติมคันเร่งตามเบาๆได้เลยครับ เติมคันเร่งอีกนิดนึงครับ เออ นะครับยังไม่กล้านะยังไม่กล้า <laughs> ยังไม่กล้าเติมคันเร่งนะอ่า นะครับวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงนะครับ รถคันสีน้ำเงินนี่เขาเบี่ยงออกขวาเลยเห็นไหม อืมเราเราก็ไม่จำเป็นต้องเบี่ยงนะเพราะว่าเขาออกซ้ายไปแล้วเออเราก็วิ่งตรงๆเลนไปเลย วิ่งตามไปเรื่อยๆเลย นะครับ <coughs> ความเร็วตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบค่ะ
อ่าแปดสิบต่างจังหวัดก็วิ่งได้เออไม่ต้องกลัวว่าเออหนูวิ่ง เจ็ดสิบแปดสิบหนูวิ่งได้ไหมได้ครับต่างจังหวัดทางโล่งๆสบายๆใครออกมาฝึกนี่ให้ มากับแฟนมากับพ่อเนี่ยให้มาฝึกเนี่ยลองวิ่งดูครับเนี่ยทางมันโล่งอยู่ อืมวิ่งออกมาปุ๊บก็ลองฝึกแซงฝึกเปลี่ยนเลนดู เวลาแซงเปลี่ยนเลนนะครับ อย่ากระชาก อย่ารีบดึง อย่ารีบหมุน แซงให้พ้นก่อน ดูกระจกมองข้างเนี่ยให้เห็นหน้ารถ เต็มคันก่อนค่อยเข้าก็ได้ครับ ไว้ขับเซียนๆคล่องๆเลย เห็นหน้ารถเห็นไฟหน้านี่ค่อยดึงเข้าก็ยังทันเพราะเราเติมคันเร่ง อ่า ทีนี้เรามาวิ่งตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมาเรื่อยๆครับ ลองเพิ่มความเร็วเบาๆสิ อ่า ด้านหน้าเป็นทางโค้งไหม
โอ้
อ่า มีรถออกมาด้วย เอ๊ะ ต้องใช่ทางที่เราต้องเลี้ยวซ้ายนี่ไหม ตรงไปก่อนนะอย่าเพิ่งเข้า อันนี้ใช่ทางหน้าบ้านเราไหม
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม อ่า ตรงไปก่อนครับ โอเค เพราะจำได้ว่าเราออกมาเราต้อง
เหมือนมันทางอย่างเงี้ยเนาะ
เออ เราต้องข้ามฟากไง
เหมือนสี่เลนเลยนะตอนนี้ เราเลี้ยวออกฝั่งเราอ่ะ
อืม อืม อ่ะงั้นตรงไปก่อนนะครับ อ่ะ ทางโค้ง ทางโค้ง
หลุด
ทางโค้งคุณครูหิว
หลุดโค้งค่อยเลี้ยวซ้าย
อ่าฮะ
อืม
อ่า นะครับ ด้านหน้าไฟแดงนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายครับ วิ่งตามมาก่อนครับ ด้านหน้ายังโล่งอยู่นะครับ วิ่งตามมาก่อนนิ่งๆ เราต้องออกซ้ายไหม เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เดี๋ยวดูกระจกมองข้าง มีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม ถ้าไม่มีวิ่งตรงมาเลยครับ อ่า ไหลมาเรื่อยๆ นิ่งๆ อ่า เบรกชะลอเบาๆ มองปลายโค้งมีมอเตอร์ไซค์สวนมาไหม ชะลอเบาๆ ดึงมา อ๋อ โอเค ไหลมานิ่งๆนะ
เนี่ย รู้จะไป
อือฮึ อ่ะเติมคันเร่งตามครับ
เออก็เลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ข้ามคลองเสร็จเลี้ยวขวาต่อ
อ่าฮะ ปึ๊บ
ตามกระบะนู้น
ตามกระบะด้านหน้า ตามรถเก๋งไปนะครับ วิ่งไปเลยครับ
เลี้ยวซ้ายนี่อ่ะ
ขวา
นี่เหรอขวานี่อ่ะ
อ่ะใช่
ชะลอเบาๆ ชะลอ
รถมาครับ
อือฮึ หมุนมา หมุนพวงมาลัยมา ตามตูดเข้ามาปุ๊บ อ่า อ่า เฉมาค่อยๆคืน เติมเร่งตามพอคลอเบาๆ
ใช่คือ
โอเค
เนี่ยเหรอที่ออกมาเมื่อกี้
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นทางใหม่ใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าถ้าไปทางเส้นเมื่อกี้มันจะทนอ่าสะพานมันจะเล็ก
อ๋อก็ว่า
อ่าฮะ
ครับ
อ่า
ถ้ากลัวเดี๋ยวว่าจะใครจะ
ทีนี้มาเส้นทางรถสวน อ่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้มาเลนสวนนะครับ โอ้ แคบจังเลยครู ทำยังไงนะครับ มองอยู่ตรงกลางเลนครับ ให้เราอยู่ตรงกลางเลน มองไกลๆ อย่ามองใกล้ ถ้ามองใกล้รถจะเฉเบี่ยงไปเบี่ยงมา มองไกลๆ นะครับ อ่า วิ่งตรงมา เวลาวิ่งก็มองไกลๆนะ ดูมีรถออกมาจากข้างทางอะไรไหมนะครับ มองไกลๆปุ๊บกลับมามองใกล้ๆว่าเราอยู่ตรงเลนไหม สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ อืม
เลี้ยวซ้ายนี่เหรอ
วิ่ง
ตรงไปก่อน
อ่า ตรงไปก่อนนะครับอ่ะ
ได้ยินสิริ
ด้านหน้ามีไฟเบรกนะครับ ระวังด้วยนะจ๊ะ โอเค เปิดไฟเลี้ยวด้วยจ้า ให้เขารู้ว่าเราจะไปทางไหน
อืมคุณนาย
อืม โอเคเขารู้ว่าเราเลี้ยวไงเขาต้องชะลอ
สนามแย้
โค้งมาครับผม อ่าฮะไหลมานิ่งๆนะ รถกระบะเขาไม่กล้าออกมาเพราะว่าเราทางตรง อ่าฮะตรงมาครับก็ประมาณนี้นะพามือใหม่ ออกถนนใหญ่นะครับ วิ่งมาบ้านต่างจังหวัดนะครับมาฝึก ต้องวิ่งจากกรุงเทพมา ต่างจังหวัดก็พามาวิ่งมาฝึกนะครับให้เข้าใจนะครับเออ ก็เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับใคร เออมีแบบใครแบบที่ระวังมอเตอร์ไซค์นะครับ ใครที่ที่บ้านมีคุณแฟนนะครับหรือว่ามีคุณแม่ขับรถนะก็แชร์ไปให้คุณแม่ดูนะเออนี่
ไปตามเส้นเหลือง
โค้งขวานะครับ อ่า ก็ ไว้เป็นแนวทางนะครับมันบางทีรายละเอียดมันไม่ได้บอกบอกเยอะบอกไม่หมดนะครับก็เอาเป็นแนวทางใครฝึกขับรถต่างจังหวัดก็ประมาณนี้นะครับขับรถไม่ต้องเร็วมากครับฝึกเริ่มแรกเนี่ยมือใหม่ถ้าฝึกเริ่มแรกก็วิ่งประมาณสักสามสิบสี่สิบเอาให้คล่องก่อนนะครับ เลี้ยวขวาด้านหน้าระวังคนทางซ้ายนะครับ วิ่งไปเลยครับดูปลายโค้งฝั่งขวามีรถมาไหม
ไม่มี
ไม่มีครับไหลไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย อ่านะครับกันนี้หลังจากที่เราพานักเรียนออกต่างจังหวัดนะครับนักเรียนก็พามาทำบุญนะครับเราขับรถมาที่บ้านนักเรียนนะครับก็นักเรียนพามาทำบุญแถวบ้านบ้านแถวที่บ้านนะครับ เป็นวัดไร่แตงทองนะครับหลวงปู่หลิวนะครับซึ่งก็ สถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับผมนะครับก็มาไหว้มากราบแปะทองนะครับทำบุญขอพรนะครับ มีการเดินลอดใต้ท้องท้องท้องเต่าด้วยนะเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับครอบครัวของนักเรียนด้วยนะครับที่ พามาไหว้พระพามาทำบุญนะครับขอบคุณมากๆครับไว้โอกาสหน้าก็จะถ้าผ่านไปก็จะทักทายกันนะครับ มาทำบุญนะครับทำบุญข้าวสารนะครับฝากบอกบุญเพื่อนๆทุกคนนะครับที่บริจาคนะครับโอนทางไม้ผมนะครับ ช่วยค่าน้ำมันช่วยอะไรต่างๆผมนำเงินมาบริจาคนะครับมาทำบุญที่วัดนะครับขอให้บุญนี้ส่งไปถึงเพื่อนๆทุกคน
ถวายพระคุณเจ้าเลยครับ ก็ขอเชิญนะครับ
คนที่กดไลค์กดแชร์
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะ
คนที่เข้ามาดูคลิปนะครับขอให้บุญนี้ไปถึงทั่วทุกคนให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยถูกหวยเบอร์เต็มๆเลยนะครับผม
เดี๋ยวข้าวสารนี้เราจะมอบให้กับ ชาวจังหวัด
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับ จอยเข้ามาครับ ผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่าง ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ จอยเข้ามาได้เลยนะครับ เป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ไม่มีความมั่นใจ ใครที่มีปัญหานะครับ ผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้ว กับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับ เยอะแยะเลย จอยเข้ามาครับ เข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไง เขา ฝึกกันยังไงนะครับ เขาแชร์กันมานะครับ ทั้งถ่ายรูป ทั้ง อัดวิดีโอมา เพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไง ใครที่ กำลังสับสน ใครที่ยังต้องการที่ปรึกษา ใครต้องการพูดคุย อยากสอบถาม จอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับ ใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับ คุณครูที่สอนนะครับ พาขับรถอย่างเดียว วิ่งตรงๆอย่างเดียว ไม่เคยพาเลี้ยว ไม่เคยพาแซง ไม่เคยพาเปลี่ยนเลน ไม่เคยพาถอยเข้าซอง ไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ อ่า นะครับผม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับ แซงเปลี่ยนเลน แล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม อ่า เบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะ เบอร์โทร เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ไว้เจอคุยกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟเดอร์กันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย